Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ใครเคยทานเมนูนี้บ้างเอ่ย แกงเผือกนะคะ แกงเผือกใส่ปลาย่างค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นหัวเผือกนะคะ Risa ได้มาจากบ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่ขุดให้เอามาแกงนะคะทุกคน เป็นพันหัวเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จะเอาไปบวชก็อร่อยนะคะ หรือจะเอาไปต้มแล้วก็มาจิ้มกินกับน้ำตาลก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่สำหรับวันนี้ Risa จะเอามาแกงนะคะทุกคน แกงใส่ปลาย่างนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องปอกเปลือกก่อนนะคะทุกคน ปอกเปลือกให้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่นนะคะทุกคน หั่นเป็นชิ้นๆ Risa ก็จะใส่กระชายไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวนำกระชายไปล้างน้ำนะคะ Risa จะนำมาทุบใส่กับแกงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวจะล้างสักสองน้ำค่ะ นี่ก็เป็นผักขะแยงนะคะทุกคน Risa ก็ได้ซื้อมาปลูกไว้ในกระถางนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผักขะแยงไปใส่แกงเผือกกันค่ะ ส่วนนี้เป็นปลาย่างที่เตรียมไว้นะคะทุกคน เพิ่งย่างมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นปลาขาวเนาะ เราสามารถใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำพริกแกงกับกระชายใส่หม้อลงไปเติมด้วยเกลือนะคะ จากนั้น Risa จะใช้เป็นรสดีแทนคนอร์นะคะวันนี้ เติมน้ำปลาร้าด้วยนะคะ Risa ใช้น้ำปลาร้าดิบค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ปรุงเครื่องตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ Risa ก็จะเพิ่มความหอมของปลาด้วยการใส่ปลาป่นลงไปนะคะ ใส่ผงปลาป่นลงไปช่วยนะคะ จะได้หอมมากขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำปลานะคะทุกคน จากนั้นทิ้งไว้ให้เดือดใส่ปลาย่างลงไปค่ะ จากนั้นก็นำเผือกมาใส่ลงไปนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอจนเผือกสุกแล้วเราจะนำผักขะแยงมาใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคน ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ เผือกสุกแล้วใส่ผักขะแยงลงไปค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาแกงเผือกใส่ปลาย่างนะคะ รสชาติก็แซ่บมากๆค่ะทุกคน สำหรับคลิปแกงเผือกปลาย่าง Risa ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ